นี่ฮะ เวททีมขาสู้สวมแผนขา เอาป้ายทะเบียนรถมันคือกันสีเดียวกันหมด ฮะ สู้ยองไหน มือเนี่ย สู้เขียนไว้แล้ววะ เขียนไว้แล้ววะเออ สู้สิเฮ็ดวะ ตำรวจถาม มึงอย่ากวนตีนเด้อประเภทได้บักจ้าล่ะมึงอย่าเฮ็ดมึงอย่ากวนตีนเด้อกว่ากว่านะมึง เข้าใจไหม เข้าใจไหม พี่บักว่างแผนขา บักทิศคำใสไหม ซ้ำเขาจะขามึงทิศคำใส เข้าใจไหม ทหารไม่ไปหยัง ตำรวจไม่ไปหยัง มึงเห็นว่าหมวดเดียดอักษรจังดี ตะกี้มึงเคยมีปัญหากับเราอยู่มั้ย ฮะ ตะกี้เคยมีปัญหาอยู่มั้ยกับคนซื้ออักษรจังดี อ้ายบักซักนะอ้ายบักอดิศักดิ์ไทยเนียมแท้ๆนะเนี่ยนะเบิ่งรูปบัดนี้ แม่นหมด สูอย่าเก่งนะเขาจะบอก สูอยากรู้อยู่วะ ว่าผู้ใดบอก ฮะสูอยากรู้วะ ว่าผู้ใดบอกบักหมวดอักษรจังดีได้กี่ ประเภทคนค้ายาบ้าตอนกูบ่ทันได้เสพ มันจะยากยัง อยากเบิ่งวะฮะ อยากเบิ่งไหม ฮะ ห้าหมื่น ปืนมาดูเดียด เฮียนมันอยู่ไหน บอกเรา เป้าหมาย ย่างเข้าไป มึงบอกให้ค้ายาบ้า มึงบอกค้ายาบ้า กูสืบมาคักแล้ว นั่งแดกเข่าอยู่เนี่ย มึงรับสารภาพบ่ ยกมือขึ้น หนีไปไผบ่เกี่ยว หมอบลง นอนลงไป มึงอย่าว่าแบบนี้ กูนี่อดิศักดิ์ ธานีเนียมบอกเรา มึงจำไว้เข้าใจไหม บอกคนซื่ออักษรทั้งดี นี่ละ มึงอยากเห็นบ่ ฮะ มึงอยากเห็นบ่แบบนี้ฮะ มึงคือหมอบกระแตอยู่หมดแท้ คำสั่งกูเองเข้าใจไหม ที่กูบอกเข้าใจไหม มึงจำไว้